สวัสดีครับมาดู ผลงานวันนี้นะครับ องค์แรกนะครับเป็นเนื้อเงินปี 62 นะครับเนื้อเงินปี 62 เนื้อเงินปี 62 อันนี้มาแบบซีลเดิมจากวัดเลยนะอันนี้ซีลเดิมจากวัดเขาเป็นอย่างนี้นะครับใส่ซองซิปมาอย่างนี้นะครับ เนื้อเงิน 62 เนี่ยเป็นเนื้อเงินรุ่นแรกของทางวัดนะครับที่ทำเป็นเนื้อเงินออกมานะครับ องค์นี้พระสวยจมูกโด่งนะครับ 62เนี่ยยังไม่เริ่มการตอกโค้ดนะครับมาเริ่มอีกทีตอน 63 องค์นี้สภาพสวยผิวใสนะครับเอา ไวๆเลยนะเอา 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาทเนื้อเงินปี 62 นะครับ หายาก สร้างน้อยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับอยุธยา เป็นเนื้อผง คล้ายๆผงว่านนะครับ ดูจากมวลสารดูจากสีแล้วนะครับ น่าจะผสมน่าจะมี ผสมกับ ตัว ธูปทรายเสกนะผมว่าเขามีแร่มี ผงขาวๆขึ้นนะ องค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับเอาไวๆเลยเอา900 บาทนะครับ สวยทุกมิตินะครับ เอา900 บาท หลวงพ่อรวย ปี 60 นะครับอันนี้ทันตัวนะ อันนี้ทันตัวนะปี 60 มาพร้อมกับ เลี่ยมถักเชือกนะครับถักเชือกมาให้เรียบร้อยแล้ว เอาไวๆเลยนะเอา800 บาทนะครับไม่รู้ว่าค่าถักก็เกินหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอา800 บาทนะครับเอา800 บาท พร้อมถักสวยๆเลยหลวงพ่อรวย <coughs> ปิดตาวัดลาดปลาเค้าหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับปิดตาวัดลาดปลาเค้า เนื้อผง ออกเนื้อผงเกสรนะครับออกโทนขาว ให้ดูความสวยนะครับ พระสวยงามนะครับนิ้วชัด เนื้อ กดด้านหลังนี่คือปิ้นล้นๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงนะหลวงปู่โตะนะครับ ยิ่งปิดตาด้วยนะครับ ยิ่งราคาขึ้นไวมากนะครับ องค์นี้มาพร้อมบัตรการันตีรับรองนะครับ ปิดตาหลวงปู่โตะพร้อมบัตร ค่าใช้จ่ายออกบัตรนี้ก็น่าจะเป็นพันนะครับอันนี้เอา ไวๆเลยเอา 3,600 บาทนะครับ 3,600 บาท ปิดตาเนื้อเกสรวัดลาดปลาเค้านะครับโซนขาว 3,600 บาทหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ พระโพธิจักรนะครับ เนื้อดิน แม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิตนะครับโพธิจักร เนื้อดินแม่ชีบุญเรือน หน้าตาติดชัดองค์นี้ทันแม่ชีปลุกเสกนะครับ สร้างปี 2499 นะครับ 2499 หน้าตาติดชัดพร้อมบัตรนะเหมือนเดิมนะบัตรเนี่ยต้นทุนการค่าใช้จ่ายในการออกรวมทั้งค่าบัตรเนี่ยต้องมี1,000อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ค่าของอะไรก็แพงไปหมดนะครับ อันนี้มาพร้อมบัตรพร้อมพระเนี่ยสบายใจได้เลยนะเอาไปไวๆนะ เอา 1,600 บาทเอา 1,600 บาทนะครับพระโพธิจักร เอาไปเลี่ยมทองได้เลยนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษม2523รุ่นพิเศษนะครับรุ่นพิเศษ2523ผิวมันปูนะครับ โอ้โหพระ สวยนะครับไม่มีตำหนินะครับ พระเป็นพระทองแดงผิวมันปูนะครับนี่ผิวมันปู โค้ดนะครับ ผิวมันปูจะออกเงาเงาแดงๆอย่างนี้นะครับธรรมชาติเลย องค์นี้นะครับเอาไวๆเลยเอา 1,100 บาทนะครับ 1,100 บาทหลวงพ่อเกษมเข็มโกนะครับ 1,100 บาท หลวงพ่อมุมเหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมนะครับ2517นะครับ เหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุม2517ให้ดูความสวยนะครับ ผิวไฟนะครับเป็นทองแดงผิวไฟ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยด้านขวามือเรานะครับ ด้านซ้าย กระหนกซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ จะมีติ่งนะครับนี่คือตัวตัดนิยมนะครับ ที่ คนขายเขาแนะนำมานะครับในตัวตัดนิยม จะมีเส้นนี้นะครับ นูนขึ้นมา หลวงพ่อมุม เอาแบบไวๆเลยนะแบ่งปันทุกเหรียญนะครับ ใน คลิปนะครับ อันนี้เอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท หลวงพ่อมุมนักกล้ามหลวงพ่อมุมสวยๆเลย จมูกโด่งๆ 2,500 บาท เนื้อพระเนื้อดินหลวงพ่อโบ้ย วัดมะนาวนะครับ อันนี้เอา 800 บาท เนื้อดินหลวงพ่อโบ้ย 800 บาท ล็อกเก็ตดาวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ 1,200 บาท สวยๆเลยครับ ดาวสวยๆติดทุกเม็ดนะครับ ไม่มีหลุดนะ 1,200 บาท หลวงปู่เอี่ยมหน้ากากเงินนะครับกระไหลทองหน้ากากเงิน 1,400 บาทนะครับ 1,400 บาท หน้ากากเงินแท้นะครับหลวงปู่โตเสก สนใจรายการไหนก็ ทักไลน์มานะครับ ID ไลน์ add ไลน์มานะ ID ไลน์ ACALVETE นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ